สวัสดีครับผม สวัสดีตอนแลงๆครับช่างเพนียดครับ ช่างต๋อยนกเขาใหญ่ตาฝั่งพองครับผมอาจารย์ทุกท่าน คุยเกี่ยวกับเรื่องเพนียดนะครับมื้อนี้ได้เฮ็ดเพนียดขึ้นมา ผมก็สงสัยอยู่ครับว่า สงสัยเกี่ยวกับ ทรงเพนียด เป็นทรงเพนียดกับ ประตูครับ เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิเข้ากับทรงเพนียดนะครับ บางทรง ก็เฮ็ดง่ายครับประตูสำหรับประตูที่ นกเขาใหญ่เข้าครับผม บางหลัง ก็เข้าทางด้านใต้ครับด้าน นี่ครับ แต่ก่อนหน้านั้นนะครับแต่ก่อน แต่โบราณนะไป เขามักสิเข้าทางนี้ครับ เข้าพื้นนะครับเข้าทางพื้น ต้องได้จับเพนียดแข้งเข้าครับผม แต่ว่าซุมื้อนี้ ผมว่า เข้าข้าง จะไล่นกเข้าง่ายครับ เข้าข้างด้านข้างนะครับด้านข้างจังซี่ ผมว่าไล่ง่ายกว่ากันเลยครับผม นี่ก็ดีอีกอย่างหนึ่งสำหรับ ประตู ข้าง เทียบตุ่มเทียบเลยครับอาจารย์ เทียบกันเข้าง่าย มันเกี่ยวกับทรงเพนียดเลยครับผมอาจารย์ บอกให้ฟัง ว่าสิเฮ็ดประตูแบบใดเฮ็ดให้มัน ลงตัวหรือมันเหมาะเจาะล่ะครับอาจารย์ทุกท่าน สำหรับ เพนียดนี่เป็นทรง อย่างล่ะ เอ็นหลังๆจักหน่อยครับ เอา <laughs> ทรงนี่แหละครับบ่แม่นทรงกลมบ่แม่นทรงธรรมดาครับผม ก็เฮ็ด ผมก็เฮ็ดได้เฮ็ดหลายหลายหลังแล้วครับแต่ว่า มันก็ต้องพัฒนาหรือสังเกต ว่า อยากได้ประตูข้างครับผม อยากได้ประตูข้างนี่ สิเฮ็ดประมาณใด ซี่นี่สิเอ็นประมาณใดครับผม อันนี้เป็นค้อนบนนะครับผมค้อนบน ไปหาอาจารย์ทาง รังสิตนะครับผม อันนี้ ก็สิมี เอาความแข็งแรงอาจารย์ ติด <laughs> ว่าแก่นกับแก่นน้อยๆนึงนะครับเอาแต่ว่าแข็งแรงครับผม มันมีอีกหลังหนึ่งที่แก่นเต็มอยู่ครับผมเดี๋ยวผมให้เบิ่งเอาเว้าเรื่องประตูสำหรับ ประตูข้างกับทรงเพนียดครับ ประตูข้าง กับทรงเพนียดอาจารย์ เบิ่งว่า ลวดมันดีเอ็นนะครับมันผม ลวดมันสิบ่ลงตรงนะอาจารย์สำหรับทรงนี้นะ นี่ครับผม แต่ว่าผมก็พยายามเฮ็ดให้ได้แหละครับเนี่ยอาจารย์ทุกท่าน เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งครับผม <coughs> นะครับ สักครู่อาจารย์ ผมให้เบิ่งเลยครับเนี่ยอาจารย์ มันอยากเอียนมาข้างหลังเนี่ยครับประตูมันอยาก นี่ครับ ครับผมก็พยายาม เฮ็ดให้มันลงตัวที่สุดแล้วก็ดูดีที่สุดแล้วครับผม สำหรับประตู ใหญ่เด้อครับนี่ ทรงก็สิเป็นทรงนี่แหละอาจารย์ เป็นทรง ครับ จุด ใส่กลไกต่างๆก็ ถือว่าลงตัวแล้วครับผมคำนวณเบิ่งแล้วผมเบิ่งคิดเบิ่งแล้วนะ อาจารย์ทุกท่าน ผมคิดเบิ่งแล้วมันต้องได้ประมาณนี้ครับสำหรับประตูแต่ว่ามันก็มีหลากหลายวิธีอยู่อาจารย์ ที่ใส่ประตู บางที่ก็ แนบเส้นลวด กับเส้นนี่ครับนี่ครับผม เฮ็ดได้หลายวิธีอยู่แต่ว่าวิธีนี้ ก็ถือว่าลงตัวจะอยู่ครับเนี่ย ที่ผมเฮ็ดเนี่ย เลื่อนลงมาครับ ครับ ก็ถือว่า เนียนอยู่ครับอาจารย์ เขาลู่ไปอยู่แต่ว่าข้างบนมันอยาก กะให้มันกะให้ฝาประตูนี่ เอ็นไปด้านหลังน้ำกันนี่แหละครับผมเนี่ย มองเบิ่งซ้ำนี่ก็บ่ถือว่า อันนั้นปานใดครับนี่มองเบิ่งซ้ำนี่ก็ถือว่า ใช้ได้อยู่ดอกอาจารย์บ่ขินตาปานใด เพราะว่าข้างบนมันจุ่มมาทางผีได้ครับเนี่ย อาจารย์ ก็ถือว่าประตูลักษณะนี้ ใส่ได้อยู่ครับผม มักน้ำอยู่นี่ ผ่านอยู่อาจารย์ประตู สำหรับประตูข้าง พะเนียดส่งนี่นะครับ นี่ด้านหลังครับผมอาจารย์ ความยาวมันยาวอยู่แล้วอาจารย์แล้วก็ขั้นฟาด ขั้นฟาด ก็50 เส้นแหละครับผมขั้นฟาดระยะ สปริงกับประมาณนี้ครับผม การจัดว่างก็ถือว่า ผม โอเคอยู่ครับอันนี้อาจจะเป็นหลังที่2ที่3นี่แหละครับผมส่งนี้ สาเหตุนะครับ ผมสิเฮ็ดใหญ่เลยครับผมข้างในนี่ เฮ็ดใหญ่29เซนละอาจารย์นกเข้าไปนี่ ก็ พอดีแหละครับผมถือว่าใหญ่นกบ่อึดอัดครับผม ใหญ่แล้วก็ประตูกว้างเฮ็ดในหลังที่สองผมก็สิได้เฮ็ดขึ้นสองหลังแล้วครับผมหลังที่สองผมอาจจะ นี่แหละครับ เอาตัวอย่างมัน ต้นแบบ หลังที่สองก็อาจจะประมาณนี้แหละครับเฮ็ดประมาณนี้อันนี้เป็นพะเนียดค้อนบนอาจารย์ พะเนียดค้อนบนนี่ครับใส่ จุดตั้งกันนี้ กับนี่ครับ นะครับ อีกหลังนึงก็สิประมาณนี้ครับสองอันนี้ผม วัดเวียงอยู่ครับนี่ หลังนี้ผมปล่อยครับนี่ หลังนี้ผมปล่อยธรรมชาติครับหลังนี้เอาสีสันจักหน่อยครับ มัก สองอันนี้ครับตัวนี้มัน กว่าสิเฮ็ดใหญ่มันรัดจักหน่อยตัวอาจารย์ ไม่รัดตัว แต่ว่าเป็นลายไม้งามๆครับ สำหรับอาจารย์ท่านใด ใส่แหน่เอาไว้ถ้าเบิ่งแหน่ล่ะครับนี่ เต็มไม้เต็มมือ ใหญ่ดีน้ำมันครับผมอาจารย์ทุกท่าน ลายไม้สวยๆของไอ้แก่นไม้ขามครับ เอา ใดผมก็สิพิจารณาเอาความ แข็งแรงทนทานให้ครับผม ตัวนี้ก็ได้ครับเนี่ย เฮ็ดแบบเดียวกันนี่แหละครับผม แบบเดียวกันนี่แหละครับนี่กับหลังนี่ ทรงเดียวกันนี่แหละครับผม คือว่าประตูผ่านแล้วครับผม ตอนนี้ผมมันคิดยากอยู่ว่าประตูนี่โอ้เฮ็ดแนวใดน้อ เพราะว่าผมเน้นอยู่แล้วนะครับ เน้นประตูข้างอยู่แล้วครับ ปัจจุบันหรือซุมื้อนี่ เน้นประตูข้างครับผม สำหรับประตูข้าง ทรงเก่าๆเดิมๆมันเฮ็ดง่ายๆเลยอาจารย์ มันบ่ได้ นี่ครับผม อาจารย์ทุกท่าน <coughs> เฮ็ดง่ายๆง่ายๆนะครับเพราะว่า ทรงมันตรงนะครับผม ทรงมันตรง <coughs> นี่ครับทรงตรงๆเลยครับผม ล็อกในตัวครับ ล็อกไว้เลย ครับ นี่เป็นพะเนียดผมละครับเนี่ย พะเนียดจันไม้ขามหลังที่ผมใส่นะครับย่างหลังเดียวครับผม สำหรับพะเนียดค้อนบนทรงธรรมดาครับ ผมบ่มักหนักปานใดนะอาจารย์มักเบาๆ เรียวๆคล่องๆนี่ครับ หลังที่ผมใส่ครับผมอาจารย์ มันนี้ก็เบิ่งทรงพะเนียดกันแล้วครับผม อันนี้หลังนี้ ก่อน ผมก็ เอา ก็สิแล้ว มื้ออื่นเนี่ยครับก็ค่อยๆเฮ็ดไปทีละหลังนะครับผม มันจังใส่ใจตัวอาจารย์ เน้นๆเลยครับ ข้อสำคัญ นกอยู่สบายครับผมอาจารย์ บ่อึดอัดเลยล่ะไล่เขาก็เคยเขาก็ย่างเขาก้อยๆแล้วล่ะเพราะว่า ขวาง หางนกก็ สบายครับสำหรับตัวแพงหาง สำหรับตัวแพงหางก็ให้ยิ่งดีครับหันหน้าหันหลัง หมุนอ้อมรอบทิศทางครับผม หมุนอ้อมรอบทิศทางเลยล่ะ อีก อันนี้ก็อีกหลังนึงครับนี่ เฮ็ดมันคล้ายๆกันนี่แหละครับผมเฮ็ดมันคล้ายๆกัน ประตูก็มีส่วนได้อาจารย์ที่ว่าให้พะเนียดสวยงามนะครับให้มันดูดีไป ให้มันลงตัวสำหรับประตู ปั๊บนี่ครับ บ่รุดครับนี่ ล็อกแบบนี้ดีอยู่ครับผม ก็หลายหลากวิธีครับสำหรับประตู สำหรับวิธีทำประตูข้างแต่ว่า ผมเฮ็ดออกมาลักษณะนี้ก็ถือว่านั่นแล้วล่ะอาจารย์ถือว่าใช้ได้ ใช้ได้ครับผม อาจารย์ ก็สัดส่วนอิหยังก็ประมาณนี้แหละครับผมสำหรับอาจารย์ ที่ คุยกับผมไว้นะ เอาความแข็งแรงนำเอา ความสวยงามนำเอา ตามที่ผมเว้าแล้วครับผมอาจารย์เอาความแข็งแรง ความหมานนำล่ะอาจารย์ โอ้เอา อาจารย์ทุกท่านครับ <laughs> ข้าวแรงๆนะครับ นั่ง เอ็ดพะเนียดก็ อยากให้อาจารย์เบิ่งนำนะครับผมอาจารย์ทุกท่านเบิ่งว่า พะเนียด เฮ็ดยัง เฮ็ดบ่หรือจังใดนะครับผม ก็ออกมาเบาๆแล้วอาจารย์ เหมาะสำหรับการขึ้นเศร้าแล้วครับคันเบาเบาดีเบาพอประมาณแล้วอาจารย์ ใส่ได้ครับผมอาจารย์ทุกท่าน อ่ะ คลิปนี้ก็อาจารย์เบิ่งทรงพะเนียดแล้วครับทรงพะเนียด ทรงนี้ สิทำประตูแบบใดให้มันลงตัวให้มัน เข้านะครับ บางตัวมันก็ เฮ็ดยากครับประตูบางตัวก็เฮ็ดง่ายครับผม สำหรับประตูข้าง กับทรงพะเนียดครับ อาจารย์ทุกท่าน พ่อหอมปากหอมคอครับพะเนียดทางไปก็สิมีประมาณนี้แหละเอาเน้นๆครับ <laughs> ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านแหละครับที่ติดตามรับชมครับผมอาจารย์ทุกท่าน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ก่อนเช้าครับผม <laughs> สวัสดีครับ